คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่ในอ่า Minecraft Hardcore Server นะครับผมในจริงๆแล้วซีรีส์เนี้ยเราเล่นใน live stream ใช่ไหมแต่ว่าคือมันอะไรมีเกิดปัญหาอะไรนิดหน่อยครับผมเลยผมไม่ได้กลับไป live stream ครับผมนะ แต่ว่าครั้งนี้เรามาเป็นแบบคลิปนะครับ ซึ่งเดี๋ยวแป๊บนึงเฮ้ยผมเป็นร้อนในอยู่ไว้คือแบบ กินน้ำย้อมใจนิดนึงนะครับ โอเค ตอนนี้บ้านผมยังทำไม่เสร็จเลยนะทรัพยากรมันจะหมดแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวเรานอนก่อน นอนไม่ได้ด้วย ยังอีก เฮ้ย โอ้โห ข้าวโตแบบเหลืองอร่าม ผุดพอง โอ้โห ดีจริงๆ กลับมานอนบ้านบ้างเนี่ย คือบ้านเนี่ยเอาไว้ก่อนแล้วกัน วันนี้เรามาทำอะไรดีครับ วันนี้ผมคิดไว้ว่าเราจะ sugar cane เนี่ยมันเยอะไปครับ แต่เราไม่ได้มาทำฟาร์ม sugar cane หรอก คือแรกผมอยากทำ spawn monster เว้ย แต่ว่ามันต้องไป Nether ก่อน ฉะนั้นวันนี้เราจะมาลุย Nether แบบอิ่มเอมเลยนะ ซึ่งผมไม่รู้ว่าเราจะลุยไหวหรือเปล่านะ แต่ผมอยากได้แบบ ขอแบบแค่ Nether Quartz ก็พอมั้งคลิปนี้นะ แต่จริงการไป Nether นี่เราต้องแบบอ่าเตรียมพร้อมนิดหนึ่งไม่งั้นเนี่ยเรื่องใหญ่ครับ เราอาจจะตายได้นะ อย่าลืมว่าเราเล่นใน hardcore mode ด้วย ผมว่าสะพานผมนี่โคตรสวยอะเอาจริง แบบอื้อหือมันแบบอะไรเนี่ยได้ยินตรงนี้คืออะไรวะเนี่ย โอ้โห คือแบบมันแบบยุคแบบตะวันตกจ้ะเออผสมสไตล์แบบกูบูเช่อ่าผสมกับกูมั่ว ซึ่งผมจะไปก่อนลง Nether เราไปลงเหมืองก่อนครับ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการแบบอัดอัดแบบอัดแบบจนกว่าจะเสร็จสิ้นภารกิจนะครับนะ อาจจะยาวสักเจ็ดชั่วโมง ถ้าถามว่าผมเป็นร้อนในที่ไหนเว้ยผมเป็นที่เอ่อกระพุ้งแก้มเยื้องมาทางมุมปากอ่าเยื้องมาทางมุมปากเล็กน้อยนะครับ เออเราจะทำ spawn monster spawn monster หนึ่งเนี่ยเราต้องใช้อะไรบ้างครับคุณผู้ชมนะ เราต้องใช้บล็อกหินจำนวนมหาศาลซึ่งผมยังไม่มี คือผมมาขาดธนูเว้ย ซึ่งผมมีสปริงแค่สองอันเอง โอเคคุณผู้ชมนะ ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้เลยผมขอลอง เอ เอฟ เค Fishing Farm Fishing Fishing อะไรนะ Fishing Farm เล็กน้อยเดี๋ยวเอาเบ็ดตกปลาเราไปทำการ Enchanted ก่อน หรือเบ็ดตกปลามัน Enchant ไม่ได้แล้วอุ้ย เดี๋ยวผมว่าไม่ใช่ละจังหวะนี้ ผมว่าไม่ใช่ละวางใหม่วางใหม่ เฮ้ยมันดูค้างๆก็ถูกกระตุกกันแน่เรา เฮ้ยนี่ไงทำได้นี่มันเบ็ดตกปลาไม่ได้อะ Unbreaking เนี่ยไม่ได้อ๋ออันนี้ Unbreaking หนึ่งว่ะโหอะไรวะเนี่ย โอเคไม่เป็นไรครับ เราเก็บตัว enchant เรามาก่อน ไม่ได้หรอกครับการที่เราจะอย่างนี้ โอเคผมขอ เอ เค Fishing Farm แป๊บหนึ่งนะครับผมนะ โอเค มาดูกันว่าผมจะได้ธนูไหมนะครับ คุณผู้ชมก็คือตอนนี้เว้ยผมอะทำการ เอ เอฟ เค อยู่นานมากๆ แต่ แต่อะไรครับ มันไม่มีเลยยังไงแล้ว แค่แมงมุมหนึ่งตัวเองมันจะไม่ยากอะไรครับ ก็คือผมบอกเลยนะครับว่า เฮ้ยมัน เอ๋ยนี่ดึงดึงดึงมาดึงมา ดึงมาดึงมาฆ่าลากมาฆ่าแถวบ้านเรียกลากมาฆ่าเออ ก็แค่เนี้ย เฮ้ยเราไม่สู้กับนายหรอกซอมบี้ได้ธนูครับ การไป Nether โดยไม่มีธนูนั้นเหมือนเป็นการฆ่าตัวตายนะฮะ แต่แต่มันแล้วแต่แหละคือถ้าคนเก่งมันก็ไม่ตายหรอกแต่ว่าผมไม่เก่งไงคือผมต้องการ blaze rod ก่อนอันดับแรกเพื่อทำให้เราได้ Eye of Ender ครับเราจะได้เล่นซีรีส์นี้จบสักทีคอมเมนต์มาได้ครับอยากให้เล่นแบบจบไวอยากให้เล่นแบบสบายๆนานๆถ้าผมติดไอเนี้ยผมติดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะปุ่ม shift เป็นการวิ่งเฉยเลยครับบางคนจะรู้ว่าผมชอบเล่นเกมอะไรเนี่ยก็คือดบดนนั่นเอง <laughs> มา เอามาเล่นมาปลูกคืนครับผมนะปลูกคืนสู่ย่อมแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะ craft อาหารแล้วก็ ผมจะ enchant ชุดเกราะนะครับให้ได้ Fire Protection ก็ยังดีนะ แล้วก็ผมจะต้องเตรียมถังน้ำไปด้วยครับ เนื่องจากว่าผมอาจจะต้องไปสู้กับ Wither Skeleton นะ เราต้องมีถังเพื่อถังนมเพื่อเอาไว้อ่าเคลียร์ status ต่างๆนะครับผมทำให้เราแบบไม่ตายโดยละมุมซึ่งมาครับเราต้องเอาอะไรไปบ้างครับผมนะเราเอาตัว enchant วางเป็นสักขีพยานนะครับผมตรงนี้เลยกัน แล้วก็ชุดเกราะเราตอนนี้ค่อนข้างใกล้พังแล้วนะครับ enchant มา protection projectile protection ปุ๊บอ่าอันนี้กันโล่นี่มัน enchant ได้ปะ projectile protection แล้วกัน โอเคครับผมตอนนี้เราตัวเราก็หนาพอตัวนะครับผมโล่มันสามารถ enchant ได้ไหมอะ อันนี้ผมไม่รู้เฮ้ยไม่ได้ โอเคเรา craft stick มาวางอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป็นเหมือนด้ามธนูครับผมแล้วก็สวิงวางอย่างนี้โบะกลายเป็นโบ อ่า เราได้ธนูเป็นที่เรียบร้อยครับผมแล้วเรามา enchanted ก่อนเพราะว่าหนึ่งพอแล้วเออคิดอะไรเยอะแยะทางไป Nether ของเรานี่มันลำบากยากเย็นมากครับคือเราต้องผ่านเจ้าฝูงสัตว์พวกนี้นะ โอเคแต่ว่าผมทำทางไว้ดีและอย่าผ่านเข้ามา พร้อมไหม โอเคทุกอย่างน่าจะพร้อมครับสำหรับการไป Nether ขอแบบ จัดท่านั่งนิดนึงเพื่อแบบความเร้าใจไป let's go เอาล่ะแล้วครับผมนะลาวาใน Nether ค่อนข้างไหลเร็วมากครับผมนะ อุ้ยหลอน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  เฮ้ยซึ่งผมจำได้ part ที่แล้วเราจำได้ว่าเออเราเกิดมาเราเจอ Nether Fortress เลยว่ะ ซึ่งเป็นการดวงที่สุดยอดมากครับแต่ว่าเราต้องทำทางเดินให้มันดีๆนะ เออผมขออนุญาตนะ เก็บบล็อกแมกมากลับไปด้วยครับเพราะว่าใช้ทำฟาร์มอะไรต่างๆนานาได้แล้วเพราะว่ามันคล้ายๆกับบล็อกแคคตัสป่ะโอเคประมาณนี้เนาะ น่าจะ น่าจะหายอันตรายแล้ว ผม ผมกลัวไงผมกลัวโดน โอเคแล้วก็ เฮ้ยคือพื้นที่เรานี้มันอันตรายมากเลยเว้ยผมกลัวตายมากเลยตอนเนี้ยโอเคซึ่งทางที่ผมจะขึ้นก็คือตรงเสานี้แล้วกันเนาะ เฮ้ยแต่ Nether อุ้ยโอ้โหซึ่งคือผมต้องขึ้นไปตรงนี้เว้ยแต่ว่า ขึ้นยังไงให้มีสไตล์และมี step และไม่เจ็บคือมุมมองมันแปลกๆอะดูดิผมว่าทางขึ้นเนี่ยอันตรายว่ะ ทำไมผมกด B ไม่ได้โอเค อันตรายเกินไปครับคุณผู้ชมนะผมว่าเราทำเป็นสองเลนไหม เราขุดเจาะมันขึ้นไปแล้วกันโอเคทางขึ้นเราอยู่ตรงนี้เนาะเราปักท็อตมาให้เป็นสักขีพยานครับว่าจริงแล้วทางขึ้นเราอยู่นี่นะเอ้ย blaze rod blaze rod ผมได้ยินเสียงเลยโอ้ยเดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่ เฮ้ยเดี๋ยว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 แต่อันเนี้ยไม่ใช่กว่าปากกาหัวเนี่ยคุณผู้ชมพอมีธนูเหรอไม่มีลูกธนูป่ะที่ไม่ได้เลยเนี่ย อุ้ยเสียงมันใกล้มากเราต้องใช้ทำการเล่นไม้เบสบอลกับมัน Come on มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย น่ากลัวน่ากลัว เอ้ เฮ้ยผมใช้ดาบฟันมาเลยว่ะ Return to Sender ผมมาแล้วว่ะ โอเคแล้วผมกลับไปเอา ลูกธนูแป๊บนึงโอ้อะไรวะเนี่ยผมโอ้ยผมไม่มีเลยเหรอมีดิ มีสิบอันครับผมนะผมแล้วคลิปนี้มันยาวๆยาวแค่ไหนไม่รู้แต่ผมยาวไว้ก่อนผมยาวต้องรีบไปตัดเลยนะเฮ้ยผมขึ้นไปที่ปราสาทแล้วว่ะแต่ว่า ผมทำทางขึ้นดีๆก่อนได้ไหม เฮ้ย เอาติดกับดักติด trap ติด trap เออ เอ่อทำไงให้มันลงมาวะ วิ เอ้า สวัสดีนาย เออเขาเรียกว่าการ stealth kill เฮ้ยแต่ fortress นี้มันดูเล็กอะ เฮ้ยมันจะมีสิ่งของที่ผมตามหาปะวะเฮ้ยทางแยกมาแล้ววะ เฮ้ยทางลงมาแล้ววะ หยิบดาบให้พร้อม เอ้ยใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ลงไปก็ตายสิครับจังหวะนี้ ผมได้ blaze rod อุ้ย ข้างบนนี้มี เฮ้ยแต่ลงข้างล่างก็ได้ว่ะ ลงข้างล่างมีอะไรอ่ะ มี nether quartz ข้างบน Take over Take over Take over ใจเย็นครับใจเย็นยิงมันครับ สองนัดพอ สวยครับนี่ครับตรงนี้ครับให้เราจำไว้เลยนะครับตรงนี้ก็คือ เอ่อสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ากลางใจกลางปราสาทของ Nether นะ ตรงนี้มันเป็นโซนที่น่าอันตรายไปคุณผู้ชมผมว่าต้องทำ barricade ป่ะ เฮ้ยโอ้โหนี่ครับคือสิ่งที่เราต้องการ Nether wart เราเก็บไปแค่ปริมาณที่จำเป็นพอครับเพราะว่าเผื่อเราทำหายกลางทางนะ โอเคทางนี้คือหมดแล้วนะไม่น่าต้องเจออะไรแล้วครับโอเคฝั่งขวามีกล่องและสิ่งที่ผมได้ก็คือ อุ้ยดาบทองกับอุ้ย iron ไอ diamond ครับ ถือว่าเจ๋งนะ ฝั่งนี้คือทางที่เรามานะครับโอเคครับเราเหลือทางขึ้นตรงนี้ครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าอันตรายต่างๆนานานี่อยู่ข้างบนนี้แน่นอน นะ ผมอยากมองขึ้นไปก่อนได้ไหมแบบ แอบส่อง โอ้ยมีแต่ pig zombie ไม่มีอะไรหรอกนะอุ้ยอะไรวะเนี่ย มันเกิดไฟอะไรขึ้นอุ้ย โอ้โหเรียบร้อยฮะ ไม้ผมที่สรรสร้างสามใช่ไหม เล็งมาสักตัวก่อนนะสี่ป่ะ อุ้ยปากกระโห เบสตรงนี้ไม่เกิด spawner พังเหรอ โอ้ my god ตรงนี้คือเยอะมาก เราไปบวกนี้ไม่ไหวแน่นอนครับเราจะตายเอาแล้วเนี่ย อุ้ยท Wither skeleton มาจากที่ไหนเนี่ย โอเค โอเค อุ้ยอุ้ยชิบหายละ ชิบหายแล้วคุณผู้ชมกินนมเฮ้ยเดี๋ยว วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน เฮ้ยติดมาอีกชิบหายละชิบหายละชิบหายละ ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น ใจเย็นครับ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 โอเคโอเคโอเค กินกินนี่ก่อนกินนี่ก่อน <laughs> ถ้าผมลกจากวันเนี้ยอยู่ไหนอยู่ไหน สวัสดี high ground low ground รู้จักเปล่า พี วี พี โหมดอ่ะเออ เออเนี่ยแหละ มันไม่มีลูกธนูแถมให้ผมบ้างเหรอไอตัวพวกเนี้ย <laughs> คือเราอะเราวิ่งผ่านตรงนี้ไปเอ้ย เฮ้ยมันมาถึงที่แล้วว่ะ มันบุกผมมาถึงที่ว่ะชิบหายแล้วทำไงดีวะ มันขวางทางผมอยู่อ่ะ กินก่อนเพิ่มเลือดก่อน ใจเย็นครับเราใจเย็นครับเราต้องนิ่งครับ <laughs> เราต้องนิ่งนะ เรามาตายตรงนี้ไม่ได้ เฮ้ยมันแยกมาตัวเดียว อุ้ยอุ้ยชิบหายแล้ว ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น เราเราไม่ควรสู้เราไม่ควรสู้ มันเป็นไฟอ่ะหืม ถ้าถ้าธนูผมแบบ ธนูขั้นสิบขั้นสิบเอ็ดขั้นสิบสองนะผมเอาแล้วน่ะ เฮ้ยเราโดนล้อมอ่ะคุณผู้ชมทำไงดีวะ เฮ้ยเราสู้ได้ตรงนี้โอเคโอ้ยเปลี่ยนร้อยมาอีกหนึ่งชิ้นครับ ใจเย็นนะใจเย็น <laughs> ใจเย็นเราชนะได้นะ หลบครับหลบหลบหลบไฟด้วยหลบไฟด้วยเออถูกต้องครับอย่างนี้นะครับถูกต้อง แล้วก็ เอาบล็อกนี้มาก่อนนะ เฮ้ยอะไรข้างหน้าโอ้ยมีข้างหน้าครับมีข้างหน้ามีข้างหน้ามันลุกล้ำมันลุกล้ำมันลุกล้ำโอ้ยหลบหลบครับเราหลบได้เราหลบได้กูหลบได้ถูกต้องโอเค โอ้ ผ่านไปหนึ่งตัว อยากกระตีพอได้ดักโซ ไปแล้วผมไปแล้วผมไปแล้วผมแค่นี้พอแล้วแค่นี้พอแล้ว เฮ้ยโอเคหลบซ่อนครับซ่อนโอเคครับสวยครับไปละ ผมได้มาสี่ชิ้นโอ้โหแจ๋วเลยแค่นี้ก็พอแค่นี้ก็พอแล้วแค่นี้ก็พอแล้วแค่นี้ก็พอแล้ว ฉันไม่ต้องการใครอีกไปแล้วไปแล้วผมหนีครับผมหนีเดี๋ยวตายเอาคือผมได้สิ่งของที่ผมต้องการมาแล้ว โอเคถือว่าดี ถือว่าทำได้สวยครับแล้วเราสิ่งต่อไปที่เราทำคืออะไรครับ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 เราต้องทำ building stand เราทำหนึ่งอันพออย่าไปโลภมากลาภหายครับเอา building stand วางไว้ไหนดีครับคุณผู้ชมอืม หัวเตียงไปเลย แล้วก็ เออผมต้องทำอะไรต่อวะเนี่ย ผมว่าเดี๋ยว เราได้เนี่ยมาแล้วเราได้ มาเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อ blaze rod มาแล้วเราทำแบบนี้ เอ่อได้เป็น blaze powder มาหกอัน ซึ่งผมว่าในอนาคตเนี่ย นี่ครับเราต้องใช้ blaze powder ในการ building stand ปะ อ่านี่ครับเราต้องทำใช้ blaze powder ในการทำยาแล้วก็เราต้องใช้ในการทำ Eye of Ender นะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะมาจัดการใน part หน้าเนาะแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปฟาร์ม ฟาร์มแบบไปตกปลามาเยอะก่อนเนื่องจากว่าฟาร์มแบบจากตกปลาเพราะว่าของในตกปลามันโหดมากของในการฟาร์มจากการตกปลามันโหดมากเว้ยแล้วก็เราได้กลับไป Nether แบบฟูฟูสักทีแล้วก็ ผมว่าตอนนั้นเราเจอ spawn skeleton แบบคือ part เอ่อ season นี้เราไม่เจอเนาะ ฉะนั้นเราต้องหาธนู infinity ให้ได้ครับเนื่องจากว่าลูกธนูเรามีจำกัดเนาะแต่นั่นแหละครับ hardcore เราก็ต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ครับผมนะโอเค เป็นไงบ้างผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมแล้วกด subscribe กันด้วยนะครับผมนะโอเคผมไม่รู้ว่ามันนี้ไม่ผมแตกไหมผมเป็นอะไรหรือเปล่านะซึ่งจากว่าช่วงนี้ไมค์มันไม่ค่อยสบายนะ <laughs> ไมค์มันไม่ค่อยสบาย <laughs> ค่อนข้างแบบเสียงดังนิดนึงนะครับผมโอเค ก็อย่าลืมกดไลค์ครับผมแล้วก็ subscribe ด้วยนะครับผมนะ ยังไม่อยากจะกลับไปถึงเวลาสมควรแล้วนะครับพึมพำอะไรใกล้แบบว่าเอาเป็นว่า เจอกันครับผม